จะเลี้ยวรถต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนถึงจุดเลี้ยวกี่เมตร ถือเป็นปัญหาใหญ่นะฮะที่เกิดการชนกันมาแล้ว ฝ่ายที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวจะถือว่ามีความผิดต้องชดใช้ในความประมาททั้งหมด ซึ่งถ้าการเปิดไฟเลี้ยวตามพรบจราจรทางบกนะฮะมาตรา สามสิบหก กำหนดว่าต้องเปิด และมาตรา สามสิบแปด คือต้องเปิดในระยะ สามสิบ เมตรนะฮะก่อนถึงจุดเลี้ยว และให้รถที่ตามหลังมองเห็นในระยะไม่ต่ำกว่า หกสิบ เมตร ถ้ากรณีมีการชนกันขึ้นคุณไม่เปิดก่อน สามสิบ เมตร หรือรถหลังมองไม่เห็นในระยะ หกสิบ เมตร ถือว่าเป็นฝ่ายประมาทต้องชดใช้ค่าเสียหายให้รถคันที่มาชนนะฮะ นอกจากนี้การที่คุณจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ไม่ใช่เห็นป้ายปั๊บเลี้ยวปุ๊บ การจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด คุณต้องรอรถให้ทางขวาผ่านไปทั้งหมดก่อน ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์เลี้ยวเลี้ยวได้ทันทีนะฮะ กรณีชนกันขึ้นรถฝ่ายที่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดบนปกติจะถือว่าเป็นฝ่ายที่ประมาทมากกว่าคันที่มาจากทางขวา ดังนั้นต่อไปการที่จะตรงจะเลี้ยวนะฮะหรือจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดระวังให้ดี ต้องระวังรถที่จะตามมานะฮะให้สัญญาณไฟก่อน สามสิบ เมตรเป็นอย่างน้อย